สวัสดีค่ะ วันนี้ Mongkolname Channel จะมาดูความหมายชื่อ คณาธิปกันค่ะ คณาธิป สะกดด้วย คอควาย นอเณร สระอา ทอธง สระอิ ปอปา อ่านว่า คณาธิป สะกดด้วยภาษาอังกฤษ K H A N A T H I P แปลว่า ผู้เป็นผู้นำ ผู้ยิ่งใหญ่ในหมู่ผู้คน ชื่อคณาธิปเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันพุธ และวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ชื่อคณาธิป ตามหลักทักษาปกรณ์ ได้ตำแหน่งอายุนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นดำเนินชีวิตได้อย่างสุขสบาย มีความเจริญก้าวหน้าในอนาคต ยิ่งมีอายุ ยิ่งมีความมั่งคั่งร่ำรวย ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน และทรัพย์สิน มีความสุขทั้งกายและใจ มีสุขภาพดี แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และการมีความสุขที่ยั่งยืนนาน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ชื่อคณาธิป ตามหลักทักษาปกรณ์ ได้ตำแหน่งมนตรีนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน เต็มไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ จะส่งผลให้ได้เลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เป็นอย่างดี และมักจะได้รางวัล ได้เกียรติยศต่างๆ อยู่เป็นประจำ และทุกสิ่งทุกอย่างนำมาซึ่งความสุขทางใจให้กับผู้นั้น สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ชื่อคณาธิป ตามหลักทักษาปกรณ์ ได้ตำแหน่งเดชนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นคนอุดมไปด้วยอำนาจ วาสนา มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงในสังคม หรือในกลุ่มคนต่างๆ และมักเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไป ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี และมักจะเป็นบุคคลสำคัญ เป็นคนที่น่าเกรงขาม เป็นคนที่น่าเชื่อถือ คณาธิป ตามหลักเลขศาสตร์ ตกเลข 20 เป็นคู่ของดาวจันทร์ 2 และดาวมฤตยู 0 มักมีจินตนาการกว้างไกล ไกลมาก ชอบการปฏิรูป เปลี่ยนแปลง ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ ชอบไขว่คว้าแต่ที่สูงสุดเอื้อม อิทธิพลของเลข 20 ก็จะช่วยส่งเสริมให้การเพ้อฝันเพิ่มกำลังเป็น2เท่า กลายเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นอย่างรุนแรง ชอบวิธีการใหม่ โดยไม่ชอบย่ำเท้าอยู่กับที่ กล้าเสี่ยง กล้าลอง เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำจะต้องประสบความสำเร็จ ผู้ที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลเลขนี้ จะได้เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี มีความรับผิดชอบ ชีวิตจะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม เป็นนักคิดนักฝัน ฝันแต่โครงการใหญ่ๆ และมีกำลังสนับสนุน ย่อมสำเร็จได้ตามความคิด และมักมีลางสังหรณ์แม่น คณาธิป ตามหลักอายตนะ 6 ได้กำลังดาวเท่ากับ 1 เจ้าชะตา มีจิตใจเหมือนพ่อ จะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี คุ้มครองคนรอบข้าง มีเมตตากรุณา ห่วงใย ดูแลทุกสุขมิให้ขาดตกบกพร่อง แม้ตัวเองจะต้องเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้ ก็ยอมทน จะเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นที่พึ่งพิง ผู้พบเห็นคบค้าด้วย จะรู้สึกอบอุ่น สบายกายสบายใจ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียดของชื่อนี้ Mongkolname Channel ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตามเอาไว้ได้เลยค่ะ Mongkolname Channel จะนำความหมายชื่ออื่นๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้มงคล Channel แนะนำชื่อไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ